รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ คุณประโยชน์ของเดือนรอมฎอน รอมฎอนเป็นเดือนแห่งความดีและความจำเริญ ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลามอบให้โดยเฉพาะสำหรับเดือนนี้ ด้วยคุณประโยชน์อันมากมายและชัดแจ้งดังต่อไปนี้ 1. เดือนแห่งอัลกุรอาน อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานคัมภีร์อันทรงเกียรติของพระองค์มา เพื่อเป็นแนวทางที่ถูกต้องแก่มวลมนุษย์ และเป็นการเยียวยาบำบัดสำหรับบรรดามุมินผู้ศรัทธา และเป็นการชี้นำไปสู่แนวทางที่เที่ยงตรงยิ่ง และชี้แนะแนวทางแห่งการมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบ ในค่ำคืนอันมหาประเสริฐคืนอัลกอด พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่าชะฮรูรอมฎอนัลลซีน อุนซิลาฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาสวะบัยยินาติมมินัลฮุดาวัลฟุรกอน ฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮรฟัลยะซุม ความว่าเดือนรอมฎอนซึ่งอัลกุรอานถูกประทานลงมาในเดือนนั้นเพื่อเป็นแนวทางที่ถูกต้องแก่มวลมนุษย์และเป็นหลักฐานอันชัดแจ้งเกี่ยวกับข้อแนะนำและการจำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จ ดังนั้นผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเข้าอยู่ในเดือนนั้นแล้วก็จงถือศีลอดในเดือนนั้นซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่185นักตัฟซีรมีความเห็นจากอายะห์ดังกล่าวข้างต้นว่าสาเหตุแห่งการเลือกเดือนรอมฎอนเพื่อให้เป็นเดือนแห่งการถือศีลอดก็คือการประทานอัลกุรอานลงมาในเดือนนั้น 2. บรรดาชัยฏอนถูกพันธนาการและประตูต่างๆของนรกถูกปิดประตูต่างๆของสวรรค์ถูกเปิด ในเดือนอันสิริมงคลนี้ความชั่วต่างๆจะลดน้อยลงในแผ่นดินโดยที่บรรดาหัวหน้าชัยฏอนจะถูกล่ามโซ่และถูกพันธนาการดังนั้นพวกมันจะไม่มีช่องทางที่จะล่อลวงหรือชักชวนมนุษย์ให้กระทำความผิดหรือความชั่วได้ เพราะบรรดามุสลิมกำลังมีภารกิจอยู่กับการถือศีลอดซึ่งจะขจัดหรือปราบปรามความใคร่ต่างๆให้หมดสิ้นไปด้วยการอ่านอัลกุรอานและการทำอิบาดะห์ชนิดต่างๆซึ่งจะอบรมและขัดเกลาจิตใจของเขาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ กุติบาอะลัลลซีนะมินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนความว่าการถือศีลอดถูกบัญญัติแก่พวกเจ้าเช่นเดียวกับที่ได้ถูกบัญญัติแก่ประชาชาติก่อนพวกเจ้าเพื่อพวกเจ้าจะได้ยำเกรง ดังนั้นประตูต่างๆของนรกจึงถูกปิดและประตูต่างๆของสวรรค์จึงถูกเปิดทั้งนี้เพราะการงานที่ดีมีอยู่มากมายและคำพูดที่ดีก็เพิ่มพูนอย่างสมบูรณ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาจาอะรอมฎอนูฟุติฮัตอับบวาบุลญันนะฮ์วะอุกลิกัตอับบวาบุนนารวะซุฟฟิดะติชชยาตีนรอวาฮุลบุคอรียูวะมุสลิมุนความว่าเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงประตูต่างๆของสวรรค์ก็ถูกเปิดและประตูต่างๆของนรกก็ถูกปิดและบรรดาชัยฏอนก็ถูกพันธนาการไว้ บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม ดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ในคืนแรกของเดือนรอมฎอนดังคำกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความว่าในคืนแรกของเดือนรอมฎอนบรรดาชัยฏอนและหัวหน้าจินจะถูกพันธนาการประตูต่างๆของนรกจะถูกปิดจะไม่มีประตูใดๆถูกเปิดขึ้นและประตูสวรรค์จะถูกเปิดจะไม่มีประตูใดๆถูกปิดและผู้เรียกร้องจะร้องเรียกขึ้นว่าโอ้ผู้ปรารถนาความดีจงมาที่นี่และโอ้ผู้ปรารถนาความชั่วจงเก็บกักตัวและเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ที่จะปลดปล่อยบ่าวบางคนของพระองค์ให้พ้นจากไฟนรกในทุกๆคืน 3. คืนอัลกอด การที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงเลือกเดือนรอมฎอนเพราะอัลกุรอานุลกะรีมถูกประทานลงมาในเดือนนี้ในการนี้เราอาจจะได้รับความดีหรือผลประโยชน์ในเดือนมหาจำเริญนี้ คืนที่ประเสริฐยิ่งณที่อัลลอฮ์ตะอาลาคือคืนที่อยู่ในเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาดังนั้นจำเป็นจะต้องมีกิจกรรมพิเศษให้เพิ่มมากขึ้นในการนี้จะมีหลักฐานยืนยันถึงการแสวงหาค่ำคืนอัลกอดด้วยการเจาะจงให้มากยิ่งขึ้นด้วยการกระทำความดีซึ่งจะได้กล่าวถึงรายละเอียดในบทที่เกี่ยวกับคืนอัลกอดต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าโทรศัพท์ 073 452 535